สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านนะ วันอาทิตย์นะ วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนั่นเองนะ อันนี้เป็นแปลงคะน้านะ วันก่อนเราปลูกถั่วพลูไปแล้วเป็นแล้ว อันนี้พ่อนะ อ่า เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอการเตรียมดินกัน เราเตรียมดินผสมขี้วัวนะ แล้วเราปลูกนะ เราจะปลูกในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้เราปลูกแล้วก็รดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า โดยพ่อนะ พ่อช่วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ไปเอาขี้วัวกันนะคะ วันนี้วันหยุดนะวันอาทิตย์นะคะเรามาปลูกผักสวนครัวกันนะคะวันนี้เมย์จะปลูกผักคะน้านะคะตอนนี้เมย์กำลังเดินไปเอาขี้วัวนะคะขุดร่องไว้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ จะไปเอาขี้วัวบ้านใกล้ๆเรานั่นเองนะคะ เราขอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะขี้วัวขี้วัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มขุดกันเลยเราเอาอีกสองถังนะคะ โอเค เราได้อีกสองถังเรียบร้อยนะคะเมื่อได้แล้วเราก็จะเอากลับไปที่บ้านนะคะ ไปปลูกผักนั่นเอง โอเค ไปกันเลยนะคะ เราเพิ่มเราเพิ่มอีกสองถังนะเมย์เอาทั้งหมด อ่าแปดถังแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปที่บ้านนะคะ เราไปจะปลูกหลังบ้านกันนะคะ ไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็กำลังขุดอยู่นะคะ โดยนายวิโรจน์ พรวนดิน <laughs> พรวนดิน พรวนดินขี้วัวกับดินให้เข้ากันนะตอนนี้ วันนี้เราจะปลูกคะน้านะ เมื่อกี้เราไปเอาขี้วัวมาแล้วนะคะ อืม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนพรวนดิน ดินกับขี้วัวให้เข้ากัน ด้านข้างนี้ก็จะเป็นถั่วพลูนะคะอ่า อันนี้แม่ปลูกไว้วันก่อน วันนี้เราจะมาเพิ่มก็จะเป็นคะน้านะคะคะน้า ดูหน้าคนขุดหน่อย คนขุดเริ่มหมดพลังแล้วนะ วันนี้เราทำร่องเดียวก่อนนะ เราทำคะน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำต่ออีก ด้านหลังก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วย อ่า ด้านข้างถั่วพลูนะคะ สวยมาก นี่ของแม่นะ แตกเร็วมากเลย เราทำทีร่องนะเรื่อยๆนะ หลังบ้านนะ ก็จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำนะ แล้วก็อีกกี่วันนะปะ หมักไว้สองสามวันให้มันชื้นแล้วเราก็จะปลูกกันนะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้านะคะ ตอนนี้เราผสมนะ ผสมขี้วัวกับดินใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำหมักไว้ก่อนนะ พ่อบอกว่าหมักไว้ก่อน หมักไว้ก่อนนะภาษาตายเรื่องเราทำทริปแรงตายดินะ <laughs> หมักไว้ก่อนนะ ตอนนี้หมักไว้ก่อน ขี้วัวแล้วก็ดิน อ่าใกล้จะเสร็จแล้ว ยกร่องนะ ยกร่องเสร็จเราก็ พรวนดินแล้วก็เพิ่มขี้วัวนะ ตอนนี้ก็ขุดให้เข้ากันผสมระหว่างขี้วัวกับดิน วันนี้ได้หนึ่งร่องเต็มนะคะ เราจะค่อยๆทยอยปลูก ด้านข้างนั้นตัวพลูนะ สวยมาก คะน้านะคะ เราลงคะน้าก่อน เราจะปลูกคะน้าไซซิม แล้วก็อะไรก็ไหมผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ตอนนี้รดน้ำไม่ชุ่ม อ่ะเดี๋ยวนะ อ่าเรารดไปเลย เราก็จะปลูกพรุ่งนี้นะ รดน้ำนะให้มันชุ่ม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะ เออพ่อบอกว่าทีหลังก็จะออกงามนะ ออกงามนะภาษาไทย งามก็คือสวยนะ อ่าเรารดไปเลย สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นผลผลิตนะคะ จากที่เราปลูกกันมานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นแปลงผักแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ คลิปต่อไปเรามาทำแปลงสองแปลงสามรับรองสนุกแน่นอนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ